วันนี้เราจะมาทำบัวลอย บัวลอยดอกอะไรก็ไม่รู้ จริง ๆ แล้วคิดไว้ว่าให้มันเป็นดอกเดซี่ แต่พอทำสีออกมาแล้วมันเหมือนซากุระ เราใช้แป้งข้าวเหนียวเอามานวดกับน้ำแล้วก็ใส่สีผสมอาหารลงไป จากนั้นก็ปั้นเลยให้มันเป็นดอก สัญญาไว้ตั้งแต่เริ่มเปิดช่องว่าจะทำบัวลอยดอกไม้แน่ๆ นี่ผ่านมา 2 ปีแล้วเพิ่งจะได้ทำ ใครที่ขออะไรไว้ทำให้แน่นอน แต่ว่ามันจะนานนิดหน่อย ขั้นตอนนี้หลังจากปั้นดอกไม้เสร็จก็ตั้งเตาให้น้ำเริ่มเดือด แล้วก็เอาน้องลงไปต้มได้เลยจ้ะ นี่ต้มนานมากต้มสองรอบเพราะว่าดอกไม้มันดอกใหญ่ ปั้นดอกไม้ไว้ 10 ดอก แต่ว่าต้มได้ทีละ 5 ดอกเพราะว่ากระทะมันเล็ก เสียเวลามาก แต่เพื่อความน่ารักของคลิปก็จะทำ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของการทำน้ำกะทิ เราจะใส่กะทิแล้วก็ปรุงด้วยน้ำตาลแล้วก็เกลือนิดหน่อย แต่ลืมถ่ายตอนใส่เกลือ แต่งกลิ่นด้วยใบเตยแล้วก็เอาบัวลอยของเราที่สุกแล้วใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วกินได้แล้วมั้งน่ารักปุ๊กปิ๊ก ตอนทำไม่ได้นึกถึงความอร่อยนะ เพราะว่าตอนกินมันก็ไม่ได้อร่อย ตักเสิร์ฟเลยถ้วยก็ใหญ่จะเท่ากระทะอยู่แล้ว น่าจะกินในกระทะให้มันรู้แล้วรู้รอด อันนี้ดอกมันใหญ่หรือว่าช้อนเราเล็ก ดอกนี้เป็นดอกที่ใหญ่สุดในหม้อเลยนะ ชิมและหวานมากหวานแบบน้ำตาลในเลือดสูง